ดูดวงชาวราศีพฤษภ ดวงแปลกเงียบแล้วรวยนะผมท่านเคยเจอดวงแบบนี้หรือไม่ครับดวงแปลกมากเงียบแล้วรวยด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาพระราชาแห่งถ้วยนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาครับก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศอันนี้เรียบแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพบติดตัวไว้ได้ครับไพลีพินาศพบติดตัว ครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับผมปัญหาต่างๆเยอะให้พบปู่ฤาษี ครับผมปู่ฤาษีหลวงพ่อสิริครับผมพบติดตัวไว้ครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาขออนุญาตหยิบไพ่ก่อน ครับผมตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาดวงชะตานี้เอาจริงเอาจังพระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหนเพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคพระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน เหรียญใหญ่บรอบเอดเอาเป็นโคเปรียบเสมือนอะไรเทวดาโอนเงินมาให้ ครับเพราะฉะนั้นเทวดาโอนเงินเงินมาให้ท่านเปิดบัญชีแล้วหรือยัง บัญชีสวรรค์ครับเปิดบัญชีสวรรค์บางคนก็ทำเขาเรียกว่าเอียมเกียมเกียมหรือเอียมเนี่ยจะเรียกไม่ถูก เอียมเขียนเอาไว้อ้วจะขึ้นสวรรค์ถ้าอ้วตายแล้วอ้วขอขึ้นสวรรค์ก็เรียกว่าบัญชีสวรรค์ ผมเปิดเปิดบัญชีรอเลยรวย ครับด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทวดาโอนเงินมาให้แล้ว ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแล้วผมปัญหาต่างๆเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไปทำอะไรให้คุณตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือยังไงถึงตามล้างตามผลาญตามไม่เลิกจัดหนักจัดเต็มข้าพเจ้าอย่างนี้เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้สุขสมสมหวังดังใจหมายใครจะทำอะไรก็ทำไประวังให้ดีจะไปนรกภูมิแล้วธรณีจะเปิดจะสูบลงไปสู่นรก นะภูตผีปีศาจจะดึงขาเอาไว้ ครับเคยดูในหนังไหมในละคร ดึงขาไว้นะพวกผีปีศาจดึง ลงไปด้วยไปอยากอยู่กับเขาไปดึงไปเลยนะแหวกเลือดเนื้อเนื้อหนังดึงอกออกมาแหวกฟักไส้ออกมานะไปสู่นรกภูมิน่ากลัวมากในนรก โชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Fool จะรื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นการประจบประแจงเลียแข้งเลขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษในช่วงชะตานี้ ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย แล้วเขาเรียกว่ามารอบด้าน ครับด้านนี้ก็ดีด้านนี้ก็ใช่ด้านนั้นก็ใช่ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองถือว่าดวงชะตานี้ตกตำแหน่งที่ดี มีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ต้องพึ่งเพศตรงข้ามที่คอยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา บางทีท่านบอกว่าข้าพเจ้าตัวคนเดียวไม่สนใจใครทั้งสิ้นเวลาไปติดต่อการงานการค้า ท่านลองสังเกตดูต้องติดต่อกับเพศตรงข้าม นะผมเขาจะช่วยเหลือสนับสนุนท่านเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นติดต่อเพศตรงข้ามได้เปรียบทำไมไม่ติดต่อล่ะ เอาการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตานี้ไม่ใช่ตำแหน่งดวงโจรแต่ต้องใช้ตำแหน่ง ในการชิงไหวชิงพริบแย่งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเอาเปิดขึ้นมาเป็นดวงโจร เพิ่งพูดถึงตะกี้นี้ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งดวงโจรใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีเพราะฉะนั้นดวงนี้ยืมเงินแล้วไม่ได้คืน นะผมให้ยืมเงินแล้วไม่คืนนะผมเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งให้ใครแล้วกันนะครับผมให้ตัวเองก่อน การที่ท่านส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายม้าประหยองเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเดอะซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โชคชะตานี้ยังเป็นตกตำแหน่งนักรบนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านมุ่งตรงไปข้างหน้าการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มปัญหาต่างๆมีไหมมีแต่ว่าอย่าไปสนใจ นะผมเรื่องราวต่างๆให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวตกตำแหน่งชาลอต ครับมุ่งตรงอย่างเดียวไม่ต้องเหลียวหลัง นะครับปักธูปใส่กระทงเอาไปเลยเอาไปกินเราไปแล้วให้ผีล่อผีไปทางอื่น แล้วผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา ดวงชะตานี้ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญจิตใจที่อ่อนโยนจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาปีศาจหมู่มารจะแสดงตัวตน นะครับดวงเปิดนะจะได้รู้ความจริงทั้งหมด ใครกลั่นแกล้งท่านสิ่งที่มองไม่เห็นหรือมองเห็น นะผมใครกลั่นแกล้งดวงเปิดนะ เห็นทุกอย่างใครกลั่นแกล้งนะผมไม่นานไม่ช้าไปนรกภูมิ น่ากลัวมากนะแต่ว่าคนกลั่นแกล้งตอนตอนแรกมันไม่คิด ลองไปเรื่อยๆเดี๋ยวรู้ การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินให้ท่านค่อยๆเก็บ เก็บเกี่ยวผลผลิตประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแล้วให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่งสามถ้วย นะผมให้มีความสุขตลอดชีวิตอ่ะ ให้มีความสุขเข้าไว้ นะผมแล้วดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาได้รับเหรียญทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใครบางคนอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ครับผมเขาต้องการตัวท่านไม่ได้ต้องการอะไรต้องการตัวท่านไม่ใช่เงินท่าน ครับผมอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ถึงเวลาด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้ารับหนึ่งคำถามสองร้อยบาทนะครับสี่คำถาม อ่าสี่คำถามแถมหนึ่งแปดร้อยบาทหมอซันส่งคลิปให้นะจ๊ะ นะครับผมครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าถ้าท่านไม่มีคำถามท่านพิมพ์มาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากสำคัญมาก ครับผมไม่งั้นนะผมไม่แม่นหาโทษไม่ได้นะจ๊ะสำคัญมากในชื่อวันเดือนเดือนปีเกิดนะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานะผมสี่นาทีสี่นาทีสี่ร้อยบาทนะผมแปดนาทีแปดร้อยบาทครับดวงชะตาของท่านแล้วหมอซันก็จะส่งคลิปให้นะครับส่งคลิปให้กับท่าน นะครับ เป็นย้ำก่อนเป็นคลิปส่วนตัวดูคนเดียวบางคนกลัว ครับดูคนเดียวนะจ๊ะนะครับผมครับไม่ต้องกลัวหมอซันเผยแพร่นะหมอซันส่งคลิปให้เพราะว่ามันต้องส่งผ่านคลิปเพราะมันเป็นไฟล์ใหญ่มันส่งผ่านไลน์เล็กๆไม่ได้ครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ